เพราะว่าประเทศไทยเราค่ะเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปค 2022 เวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งก็พร้อมสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งพลิกฟื้นประเทศจากโควิดไปสู่อนาคตค่ะซึ่งการประชุมเอเปคปี
ค่ะ พันธมิตร ค่ะ
2022 ปีนี้นะคะเอเปคหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคือเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2532 มีเป้าหมายหลักก็คือการส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุนค่ะรวมถึงความร่วมมือในด้านมิติสังคมและการพัฒนาด้านอื่นๆอาทิความร่วมมือด้านการเกษตรการส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและการพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อนำไปสู่การสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมยั่งยืนและความมั่งคั่งของประชาชนในภูมิภาคค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะเอเปคของเราก็มีสมาชิกจำนวนถึง 21 เขตเศรษฐกิจเลยนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกค่ะเช่นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นแคนาดาเกาหลีใต้และก็รัสเซียนะคะโดยที่ประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
12 เขตเศรษฐกิจผู้ร่วมก่อตั้งเอเปคด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันเอเปคก็มีประชากรรวมกว่า
ค่ะ
2,900 ล้านคนหรือประมาณ1ใน3ของโลกเลยนะคะซึ่งมี GDP หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยรวมกว่า 23 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือประมาณ 1,700 ล้านล้านนะคะบาทค่ะซึ่งก็ถือว่าเกินครึ่งของ
ค่ะ
GDP โลกนะคะแล้วก็มีมูลค่าการค้ารวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของการค้าโลกนี่จึงเป็นที่มาเป็นความสำคัญมากๆในการเป็นเจ้าภาพเอเปกในครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะหัวข้อหลักของเอเปคปี 2022 นะคะการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปคของไทยปีนี้มีพลวัตและความท้าทายแตกต่างจากเมื่อครั้งที่ไทยเคยเป็นเจ้าภาพเป็นอย่างมากค่ะโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่โควิด -19 ที่เอเปคกำลังปรับตัวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆนะคะไทยเราเองจึงให้ความสำคัญกับการปรับตัวและฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคหลังโควิด
ค่ะ
-19 อย่างครอบคลุมสมดุลและยั่งยืนโดยกำหนดหัวข้อหลักนะคะก็คือ Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลค่ะ
ค่ะทั้งนี้ก็เป็นการเปิดกว้างสู่ทุกโอกาสนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นด้านของการค้าการลงทุนการส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนะคะผ่านมุมมองใหม่ๆที่ได้เรียนรู้จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ทุกภาคส่วนในสังคมค่ะเชื่อมโยงในทุกมิตินะคะ
ค่ะ
เพื่อฟื้นฟูการเดินทางระหว่างการที่สะดวกและก็ปลอดภัยด้วยรวมทั้งเป็นการเพิ่มความเชื่อมโยงทางดิจิทัลค่ะและก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตที่เน้นสร้างสมดุลในทุกด้านมากกว่าการสร้างกำไรนะคะผ่านการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมการสร้างความมั่นคงทางอาหารและการเกษตรเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะพี่น้อย
ค่ะไทยเรายังได้นำโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะคะหรือว่า BCG มาเป็นแนวคิดหลักนะคะเพื่อจะได้ขับเคลื่อนประเด็นที่จะผลักดันการเป็นเจ้าภาพเอเปกในครั้งนี้ด้วย ไทยเราได้ประโยชน์จากการที่พันธมิตรทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งนะคะได้ร่วมผลักดันแนวคิดใหม่ๆที่ช่วยพัฒนาประเทศให้เติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืนค่ะโดยเฉพาะการส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ SME การสนับสนุนบทบาทสตรีในระบบเศรษฐกิจค่ะรวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนด้วย
ค่ะ
การเป็นเจ้าภาพเอเปกจึงถือเป็นเกียรติมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สะท้อนความเชื่อมั่นที่สมาชิกเอเปกมีต่อประเทศไทยโดยภาคส่วนต่างๆก็ร่วมกันเตรียมการอย่างใกล้ชิดค่ะ ตั้งแต่ภาคธุรกิจนักวิชาการชุมชนจนถึงคนรุ่นใหม่เพื่อร่วมสกัดแนวคิดและวางเป้าหมายที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อคนไทยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็จะขับเคลื่อนให้ APEC เนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกยุคหลังโควิดที่ยั่งยืนและสมดุลนะคะ
ค่ะ
และทุกคนมีส่วนร่วมค่ะผ่านแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG Economy นั่นเองนะคะ และที่ได้ประกาศหัวข้อหลักของการประชุม APEC ในปีนี้ก็คือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลหรือ Open Connect Balance นะคะ โดยมีประเด็นสำคัญนะคะ 3 ด้านด้วยกันค่ะ 1 ก็คือเป็นการส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม 2 คือการอำนวยความสะดวกด้านการค้าการลงทุน และ 3 ค่ะ การฟื้นฟูความเชื่อมโยง โดยเฉพาะการเดินทางและท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็ย้ำให้ทุกหน่วยงานค่ะใช้โอกาสในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของประเทศไทยค่ะเพื่อผลักดันการส่งเสริมผลประโยชน์ต่อภาคธุรกิจและประชาชนคนไทยในทุกด้านซึ่งมีทั้งด้านการค้าการลงทุนนะคะการพัฒนาเทคโนโลยีและดิจิทัลการพัฒนาชุมชนสตรีสิ่งแวดล้อมแล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยค่ะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจในครั้งนี้โดยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับผู้นำจากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุมตลอดปีนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ